เอาลายต่อไป
โอ้เอามาได้ไหม
เดี๋ยวจะหันหัวเออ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 
มาไม่ไม่ไม่ครับมาไม่
เฮ้ย ขาดีกว่ามันก็
ขาขาด
ไปดีกว่า
โอ้ยคิดเป็นแต่บริ
มาไม่
เปรี้ยวลมด้วยว่ะ ไม่ขาขาดเด้อ
โชคอะไรเนี่ยมาไม่เนี่ย เอาเอา
ขาขาด
เอามาไม่มา สนใจวะเอาวะ
ขาเนาะ
มันของใหม่นี่
เอาเร็วเลยป่า เดี๋ยวว่าเร็วนะมึงก็ได้หนาชัวมึงก็ได้หนา
เออ
เนี่ยชัวก็ได้เขาว่าเร็วอ่ะ
เดี๋ยว
เร็วหมายังไม่ยัง
มัน ขาขาดคนไหนไง เอา อันหนาวหอมสี่ครั้ง
เอา
เอา
ไปวะเนี่ยไปไป
เอา ไป
ไป
เอา
ไป
เอา
ไปเอาเอาเอาไป
เอา
แดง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 
เดี๋ยว
ลำตา
ต้นเขาอ่อนนะปลายเขาดี เออต้นเขาอ่อนนะปลายเขาดี
เอามีเปลี่ยนแปลงในป่าเขาเห็นมีประโยชน์เอาเบิ้งเบิ้งสูตรเขาเด้อเจ้า
เอามาเก็บขาเลยนะมา
เก็บขาเนี่ย
หันมาถึงทางเลย
เอามาเก็บขาเลยนะมา
ทำอะไรกันวะมาถึง เอา
เดี๋ยวหาเรียกกันตรงตรงกัน
หันหัวปูไปทางหนึ่งมันกระเด็นทางหนึ่งเหลว
แม่นแล้ว ตาบอดเนาะ
ตาบอดเดี๋ยว
เอาขาเดียวบ่กขานี่วะมาตัวแม่ตี
โอ้แม่พวกแก้วอันเรามาจากความเร็วความเป็นสูตร
อาวัด
ดี
เอาเขาคุณเดียวท่าน อ๋อ
เอาลง
ไป
เอา
เอา
เอาไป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 
เอา
ไปไป
เอา
ไปเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เต็ด
ร้อย
ขากลับขากลับ